แม่ครับ
ไอ้ไอ้ผมแต่วงไหมพี่
อยู่บนนั้นเป็นยังไงบ้าง
โดน
ฮะ
หนูอยาก
ในใจ
อะไรพี่
ตามไป
เขาใจเราหน่อยนะคะพี่เก่งอยู่แล้ว
แม่ครับอยู่บนนั้นแล้วเป็นยังไง
เอ้ยพี่
ไปรอกับพ่อมึงมึงไปรอคนเดียวนะ
ไม่ผม กลัวมันยิงพี่ผมกลัวมันยิงพี่
มึง
ผมตั้งป้องกันพี่
มองเหี้ยอะไรกัน มึงมองอะไรกัน อืมอืม อืม
สวัสดีสกอยสุนีคะ
กูรู้ว่ามึงสู้กูไม่ได้ แต่มึงมึงให้เกียรติมึงให้เกียรติมึงให้เกียรติกูหน่อยหมาจะ อืมอืม
สุนีกันแสงอา
อืม ไปเล่นกับพ่อ ทีเดียวอ่ะ
พี่ช่วยผมอะตอนที่ผมโดนรุมกระทืบพี่วิ่งมาช่วยผมมัด
อืม อืม อืม
ทำไมสุนีเก่งจังครับ
ถ้าแม่กูได้ยินแม่กูจะว่าไงวะ ฮะ กูถามเลยคนดู ถ้าแม่กูได้ยินแม่กูจะรู้สึกยังไง
ขอสาปแช่งให้อีสนุยมีแต่ความสุขความจังไรจะด่าพี่เขากันทำไมเนอะอีสุนี
เหี้ย เออ นึกว่าจะเจอคนจริงใจ ไม่เจอคนจริงใจเลยว่ะ